สวัสดีน้องนณีน้องมนีมาพบกับบ้าวกล้วยบราันสิพาไปเฮ็ดดีเป็นว่ามัตัดใหม่สิภาิ้มเติกอ้ยนิ้มงามดีต้องมด่า้อมาดาเี่บรว่าเดี๋ยวบรรว่าหน่อยหนออ่นนี่กระทั่งว่ากุตีประตัเสียนตัดใหม่แหงวานทาตานเทานี้โควิดประนม่เฮ็ดดีจ้าวมผัวซา โอ้ผ oh, ัวก็ต oh. oh, ีแม no, ่หมอเขาว่าจะเป็นผัวสาโอ้ก็ต้องเดินทางไปชูจุดไม้ปอไม้ของข้า còn <laughs> đấy, đấy cả <coughs> mà gì đây nhưng đi đi cho hết nha โมฮิตอยาเฮ็ดีเมื่อโอ้ยมีโมฮิตเมื่อตีมาลังได้เเออใหม่ผซื้อไดจะซื้อไดซื้อไดาตีีี่สาบมนสมงบ้สาตาตอนายบอีี่วหนจก่าดีลังจะเป็นยูทูบเอ ได้เียนาบุไรเี้ยตหนาท้งนาบุหรับไเลยจ้าเหมือนนนะโอวิธีการเนาะพายู่ห้ากินแบบวนบ้านทไมใช่ปะผมอยู่ทัวรกูว่าจี๊กูว่าไงโอ้ยกโปเลยเนาะ พ่อจะลากมูโอ้ลาก้่เยพ่เหมกันเนาะพ่อเหมือนกันย่รตกจำนเลยนะนี่วงนี่ก็เดี๋ยวดับไงอกหมดเลยดี๋เฮ้ยถึงดับไงหมดเลยมาตั้ว้กายไปได้วพอห้ารุมเนี่เอาใหม่เหรอออหายกายมากเบื่อหนีสิมันกายเลย เอาใหม่หนิเข้มข้าวลุมหมอข้ามนี่จำดินหรอวอยััดตนนึงอี่ซีำไม่เป็หรอวะมาเลยทนี่ก็ดินยิมเนยิยเลยปบางสีเลยโอ้ยกโถยไม่จัจโอ้ยเสิขอก่อนเฮ้ย์ว้ยิบานาด ผมคือชมุ่งมั่นว่ากองงานชิบะเล่อะชิบะเล่อได้องต้อไต้องอะไรกันไม่ต้ก้นกันหรืัวเราะ แบตเตอรี oh, ่เบิร네์ดสวสดีกูโอ้เสียแล้วเนาะพุ่นโตเลยเฮ้ยไม่โตจะกันบ่ปะเตี้ยอย่างอ้อยบิดโดนตัดหัว